คือรกมากจริงๆเราค่อนข้างจะ ทำทุกอย่างสนุกเกิน
อาจจะแบบมันอาจจะเป็นชื่อปรากฏการณ์บางอย่าง
สวัสดีค่ะ นี่เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งเราเปิด vlog ของเราด้วยการเข้านอนตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ดูสภาพนะคะ อันนี้คือแบบเพิ่งถ่ายงานเสร็จแล้วก็เช้าแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟกำลังจะนอน <laughs> ตอนนี้คือรกมากจริงๆเราค่อนข้างจะจัดโต๊ะใหม่นะคะ เพราะงั้นจริงๆตรงนี้จะค่อนข้างโล่ง แต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ทุกที่ก็คือ ไม่มีที่จะนอน เพิ่งทำน้องสามคนไปเสร็จนะคะ เป็น blind box ใดๆ จริงๆ อันนี้ทำเสร็จนานแล้วก็ใช้เวลานานมากเหมือนกัน แต่ว่าเราก็มี ความแบบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ พยายามแบบยัดตัวเองใส่เข้าไปด้วย เราดูค่ะ เดี๋ยวตื่นมาทำอะไรหลายๆอย่างเราก็ถ่ายนะคะคืออยากทำเล็บด้วยแต่ว่าที่ว่าน่าจะไม่ทัน เอออยากถ่าย vlog แล้วก็ที่ไม่พอแล้วก็หลายๆอย่างเอาเป็นว่าเราเจอกันค่ะ นอนละฝันดีทุกคน เจ็ดโมงครึ่ง มานี่ค่ะทุกคน บ่ายโมงพอดีนะคะ เกรดครับวัดเกรดครับ <laughs> เราได้ของเล่นมาใหม่ เราอยากกินก๋วยเตี๋ยวนานมากในที่สุดเราก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว เราได้กินก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เมื่อวันก่อนนู้นแม่เอา น้องคนนี้มาให้เราอะชอบแคบหมูมาก แล้วพอแบบได้แคบหมูมาก็เลยแบบหาอะไรกินกับแคบหมู ไมค์สาย Lightning นะคะ สาย Lightning พร้อมกับอันนี้นะคะที่ฟังได้มอนิเตอร์เสียงตัวเองได้ เคยมีนี่แหละ อันนี้เป็นของ Boya นะคะ อันนี้ร้อย สามสิบ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงไหม เพราะงั้นมาลองดูฮะ มาลองดูฮะ อ๋อ อันนี้เออเรากำลังพูดด้วยไมค์นี้นะคะ ต่อหูฟังแล้ว แต่ว่าไม่ได้ยินแบบ real time นะ ก็เลยไม่แน่ใจว่า หูฟังนี่คือใช้แค่ฟังได้อย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะมอนิเตอร์ไม่ได้ ประมาณนี้ โอเค หูฟังอันนี้นะคะ ก็คือไว้ฟังปกติ คือถ้าเราไม่มีหูฟังต่อแยกเนี่ย เวลาเราจะเช็คอะเราน่าจะต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ ถ้านี้เราก็จะแบบฟังได้เลย ว่างหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บของตรงนี้นะคะ คือตอนนี้ทุกอย่างแบบหลงไปหมด แล้วก็เล่นไมค์ใหม่ด้วยตอนนี้ ตอนนี้คือ ทำทุกอย่างสนุกเกินงง เก็บของทำงานค่ะแสงจะหมดแล้ว นี้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้มาจากเซเว่นแต่ว่าบางมากทุกคน จะทำเป็นคอนเทนต์ทำสกุชชี่นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไงต่อไป ทุกคนช่วยด้วย คือหลังจากที่ถ่ายงานเสร็จใช่ไหมคะ กิ้งเล่นแล้วก็ไปเซเว่น แล้วก็ได้น้ำมา อยู่ดีอยากจะไปไลฟ์สด มีช่องหนึ่งที่แบบว่าทิ้งไว้ยังไม่ลงอะไรเลยก็เลยแล้วแบบเอาไว้ไลฟ์สดอย่างเดียวก็เลยคิดว่าเอออยากจะไปไลฟ์สดแต่ว่าไปไม่รู้จะทำอะไร จะเป็นวีเจจะเป็นอะไรมาถึงมันก็พูดไม่ออก คือแบบว่าตอบโต้ได้ตอบโต้ได้แต่แบบอยู่ดีแบบ คือพูดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้เอาแล้วนี่ทำอยู่คืออะไรประเด็นคือแม่บุกช่อง คือแม่เห็นช่องแล้วคนอื่นก็เห็นกันมาคิดว่าบล็อกดีไหม พี่ว่าบล็อกดีไหม พี่ว่าหนูบล็อกดีไหม แรกวันนี้เราจะไป stream ปกติเราจะสตรีมเกมแต่ว่า มีเออคุณพี่อยากจะมาเมาส์มอยด้วย เรื่องเมาส์ใหญ่สุดเพราะงั้นก็เลยจะเมาส์ก่อน ทุกคนทุกคน เห็นปากตัวเองแล้วนึกขึ้นได้เอาละอยู่ดีก็มีเรื่อง ทาแล้วปากน่ารัก คือเนี้ยมันจะแบบเหมือนสีปากเราจะชอบทาเกินขอบแล้วก็ถูๆโง่ๆเลยตามภาษาคนขี้เกียจอันนี้อันนี้เป็นโซชายมีนะคะ เนี่ยพอทานี้ไปอ่ะ คือด้วยความที่เราเป็นคนแบบติดทาลิปสีแดงน้องนี้จะมีความแดงขึ้นมาหน่อย แต่อันเนี้ยทาแล้วพื้นปากคือจริงๆมันมันจะน่ารักมาก ว่าในเซเว่นนะคะ ลองไปลองกันได้
ทำเป็นเอ่อซีซั่นสองอ่ะเป็นของรุ่นสองอ่ะว่าอันอาจจะแบบไม่อาจจะเป็นชื่อปรากฏการณ์บางอย่างที่เป็นแบบเป็นชื่อก็น่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ก็เลยบอกแบบเออแต่ว่าถ้าไม่ให้มันเกี่ยว
ตอนนี้เวลาตีสอง ยี่สิบนะคะ ก็เพิ่งจะเพิ่งพูดคุยอะไรหลายๆอย่างเสร็จนะคะ จริงๆปกติเราจะทำอะไรวุ่นวายแล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ เหมือนวันนี้ที่ไม่ทำจริงๆก็คือการสตรีมเกมแล้วก็การเคลียร์งานต่างๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะพูดคุยปรึกษาการวางแผนเตรียมการหลายๆอย่างนะคะ จริงๆก็มี plan อะไรหลายๆหลายๆอย่างเยอะมากนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะออกกำลังกายแล้วก็ตัดคลิปไปด้วยนั่นเอง ทุกคนคะตอนนี้ตีห้ายี่สิบแล้วเราเพลินไปหน่อย ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่จมูกเราอะ เป็นสิวอักเสบขึ้นนะคะ แล้วทีนี้น้องก็ทิ้งรอยเอาไว้ ก็กำลังนั่งจด list to do อยู่นะคะ น่ารักมากนะคะ นี้เป็น ซี ซี Lip Serum ตอนนี้รีบนอนแหละ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวยาวเดี๋ยวหัวแล่นอะไรอย่างงี้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้ ไม่ morning จะเย็นแล้ว สามตอนนี้ รู้สึกว่าระบบดัน นี่ทุกคนปากที่เราบอกว่ามันดีมาก ก็เดี๋ยวไล่ทำงาน แต่ว่าทำงานก็ต้องทำกับโทรศัพท์ เราจะอัดยังไง อาจจะสั่งข้าวมาวันนี้ ไม่ไปไหนละ เหนื่อย คือมันเหนื่อยเพราะว่าแบบออกกำลังกายด้วยไงประเด็นอะเราลงทะเบียนเรียนได้แล้วจนตอนนี้ก็กำลังคุยกับเพื่อนอยู่ว่าอ๋อแต่ละคนลงอันไหนบ้างคือเรารู้สึกว่าถ้าให้เลือกเรียนเช้ากับบ่าย เรารู้สึกว่าถ้าเราแบบทำทุกอย่างให้มันเสร็จช่วงเช้าอะมันจะมีเวลาว่างในบ่ายเยอะ อืม แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับการตื่นเช้าเพราะหอเราใกล้มออยู่แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนอะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับผม เนี่ยครับผม สามจุดเก้าหกค่ะ ยี่สามเก้าหกค่ะ ไปเอาข้าวมาไอสั่งยำเซเว่นมากินอีกแล้ว ยำมาม่า แล้วก็บริขนมสองอย่าง น่ารักมากน่ารักมากมวยใช่คนเราไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่า ไม่แต่พายก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ถ้าเฉลี่ยกันก็น่าจะพอๆกัน มีแต่สไนเนาะ
ต้องถ่ายภาพนิ่งทุกวันเพื่ออาครับเลนส์ตัวนี้ F ไหล F กว้างสุด F สามจุดห้า
ต้องมอมอยในรูทีนนะคะทุกคน แสงมีผลกับหน้ามากๆ เรารู้สึกว่าผิวหน้าเราก็ดี มันไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้น แต่ว่าในกล้องมันอาจจะดูมากขึ้นเพราะเมื่อวานมันอาจจะดูแย่เกินไป อาจจะเป็นคนที่หนังตามัน ซึ่งมันมันไหมก็ไม่รู้ แต่ว่าอายไลเนอร์เราค่อนข้างที่จะที่จะเยิ้ม มันไม่เคยเยิ้ม สมมติแบบว่ามันมีหนึ่งตัวที่เราอะใช้มาตั้งนานแล้ว แล้วมันไม่เคยเยิ้มดีแบบว่ามันเยิ้ม แล้วทุกอันมันเยิ้มหมดเลย ก็เลยก็เลยเข้าใจแหละ คือเราอะเป็นคนไม่ได้เปลี่ยนสกินแคร์ตามผิวหน้า ตรงเราก็ไม่ค่อยรู้ว่า คือตอนนี้หน้ามันเป็นยังไง คือนอกจากช่วงที่แบบสมมติถ้าช่วงที่มันแห้งหน้าแห้งแล้วเราแล้วเรารู้ว่าโอเคหน้าเรามันขาดความชุ่มชื้นอะไรเงี้ยจะรู้เพราะว่ามันสังเกตได้ง่าย แต่อะไรที่มันสังเกตได้ยากอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยรู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรเพราะเราเป็นคนผิวผสมก็คือหน้าเราจะมันช่วง T-zone อะไรเงี้ย ซึ่งแบบแต่ว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบว่า ตกเย็นมาแล้วมันจะแบบมีอายไลเนอร์เลอะ ก็จะเป็นช่วงนี้ที่เป็นช่วงพักใหญ่ๆ เพราะงั้นใครมีอายไลเนอร์แนะนำที่ราคาแบบเบาไม่แรงมากก็สามารถแนะนำน้องมาได้นะคะ นี่คือพยายามรีบดูแลรอยสิวรอยแดงต่างๆก็ ตอนเนี้ยที่จุดใหญ่ๆก็จะเหลือตรงนี้ แล้วอันเนี้ยเหมือนกำลังจะงอกออกมา เหมือนจะกลายเป็นสิวอักเสบอีกอันนึงแล้ว เออเพราะงั้นอ่ะ vlog นี้นะคะก็เป็น vlog สองวันกับเรานั่นเอง คือทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเราดูไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ จริงๆทำแต่ว่ามันทำกับมือถืออะแล้วมือถือเราก็ตั้งกล้องไม่ได้ เป็น vlog เหงาๆแล้วกันที่แบบถ่ายขึ้นมา เพราะว่าจริงๆชอบถ่ายมาก แต่ว่าตัดไม่ทัน เพราะว่าด้วยความหลายๆอย่างนะคะ แล้วจริงๆวันเนี้ยเราลงคลิปไปแบบ เยอะมากๆ คือเราลงในช่อง Beauty สองคลิป แล้วก็ช่องหลักหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่เอามารี rerun แล้วก็ลง ไอ จี ด้วยหนึ่ง จริงๆลืมอีกเยอะมากนะคะ ลืมที่จะต้องเอ่อ Facebook Reels แล้วก็ YouTube Short อะไรเงี้ย แล้วก็จริงๆมีคอนเทนต์ที่สามารถลงใน Lemon ได้ด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็พยายามเคลียร์คลิป แล้วก็ตัดคลิปที่จำเป็นจะต้องส่งแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตัดเคลียร์แบบคือเยอะอะวันนี้แบบว่าเป็นการแบบเคลียร์ footage หลายๆอย่าง ก็เห็นว่ายังมีอีกเยอะมากยังตัดไม่เสร็จรวมถึงคลิปนี้ด้วย แล้วมันก็พอคลิป YouTube ก็คือกินสเปคเรามากนี่เป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวนะคะ เพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าอยู่เป็นเพื่อนกันใจจอยละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อ๋อ อ๋อ